วันนี้สำหรับผมนะผมว่าแนวรับเนี่ย ผมว่าแนวรับแย่มากเลยนะแย่แบบมากกว่าที่หลายๆนัดที่ผ่านมาด้วยนะครับ ผมคิดว่ามันไม่ดีเลยนะครับแต่โอนาน่าเนี่ยด้วยความที่โอนาน่าเนี่ยเขาพลาดลูกหนึ่งนะ แต่มันเป็นความผิดพลาดที่ชัดเจนมากมากแบบมากมากเกินไปไม่ควรออกบอลแบบนั้นเลยนะครับจริงๆแล้วตัวเองเป็นคนที่ออกบอลเล่นบอลด้วยเท้าเก่งเล่นจ่ายบอลดีแต่ลูกนั้นเนี่ย ถ้าใครเห็นนะครับ ช็อตที่โอนาน่าก่อนจะออกบอลน่ะ ปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะกระตือรือร้นนู่นนี่นั่นนะครับขยับตัวแตะบอลนะครับแต่ช็อตนั้นเนี่ยใครจำได้บ้างโอนาน่าเนี่ยเหมือนยืนเฉยๆแล้วแบบถูกต้องเล่นประมาทอ่ะคุณบงกฎ เหมือนยืนเฉยๆแล้วแบบเหมือน chill อ่ะเหมือน chill โชว์ chill เฉยเลยนะครับแบบ ผมเห็นภาษากายในการรับบอลผมเห็น footwork ไม่มีเลยอ่ะคือ อยู่ๆจับบอลแล้วก็นิ่งไว้เฉยๆมันก็เลยทำให้เขาจะแตะบอลไปนะแล้วผู้เล่นของทางกาลาตาซารายเขาบีบมาเร็วแล้วอ่ะ ถ้าคุณมี footwork คุณพุ่งเข้าหาบอลคือรับบอลเสร็จปุ๊บแตะบอลไปข้างๆจังหวะแรกก่อนแบบนี้นะครับแล้วมีตัวบีบมามันก็ยังทิ้งระยะนึกภาพออกไหมมันก็ยังทิ้งระยะแล้วก็คุณก็อาจจะเตะบอลมีมุมอื่นให้เตะแต่ปรากฏว่าตอนที่ ผมไม่แน่ใจใครส่งบอลมาให้ไม่ว่าอัมราบัตหรือว่าลินเดเลิฟใครก็ตามอ่ะส่งบอลมาให้โอนาน่าโอนาน่ายืนนิ่งเว้ย โอนาน่ายืนนิ่งๆเลยยืนแบบยืนเต็มเท้าเลยอ่ะยืนเต็มเท้าคือแบบไม่มี footwork ไม่พร้อมจะขยับตัว พอบอลมันมาถึงตัวปุ๊บ คุณแตะไปเล่นเลยไม่ได้ถูกไหมครับคุณแตะแล้วคุณอยู่กับที่ทีเนี้ยพอคุณอยู่กับที่ปุ๊บตัวบีบเนี่ยเขาบีบเข้ามาเนี่ยมันเลยทำให้ตัวเขาอะไม่เหลือ step ในการที่จะวิ่งไปแล้วก็เตะบอลออกไปทางขวา หรือตรงๆออกไปข้างหน้า มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาอะ sit back อะคือเขาเล่นแบบเท้าสองข้างยืนแบบ เต็มส้นเท้าเลยอยู่กับพื้นเลยมันเลยทำให้เขาต้องเสี่ยงในการจ่ายบอลแบบไม่ขยับตัวเลยครับคือแบบจับบอลเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย แล้วก็ง้างเท้าขวาถอยหลังแล้วก็จ่ายบอลไปข้างหน้าตรงๆแล้วกะว่ามันจะถึงคาเซมิโร่กะว่ามันจะถึงตัวกลาง โอ้โหแบบผมเห็นเสร็จปุ๊บผมนี่แม่งแบบผมไม่ได้บ่นเรื่องแบบจ่ายนะแต่เฮ้ย อยู่ๆเราเห็นชัดเลยว่าคุณไปออกลูกประมาทอ่ะใครเห็นด้วยเรื่องนี้กด24นะครับ ประมาทเลยครับลูกที่คาเซมิโร่โดนแดงนี่โอนาน่าประมาทเต็มๆแล้วผมบอกจริงนะ การที่โอนาน่าแมนขอโทษรับผิดชอบเนี่ยผมว่าดีนะ แต่อย่างที่ผมพูดไปรอบที่แล้วที่พลาดอ่ะ ผมโอเคคุณขอโทษคุณแมน แต่คุณต้องปรับปรุงด้วยนะ ลูก 3-2 คือมันก็คือความผิดพลาดในการยืนตำแหน่งของอัมราบัต ไม่ล้ำหน้า หลุดเดี่ยวเข้าไปยิงซึ่งมันก็ คือการไม่ organize แผงกองหลังป่าวะคุณเข้าใจเรื่องนี้เข้าใจสิ่งที่ผมจะสื่อป่ะ คือ มันคือการไม่ organize แผงกองหลังนะครับ คือมันเหมือนกับต่างคนต่างเล่นแล้วอะเนี่ยผมเอาให้รูปให้ดู เนี่ยลูกสุดท้ายอะ คือต่างคนต่างไปแล้วอัมราบัตก็ไม่ได้สนใจเพื่อนแล้วเพื่อนแม่งก็ไม่สนใจอัมราบัตแล้วคือแบบเฮ้ยดูแลเขานิดนึงไหมในมุมผมนะเขาเพิ่งมา แถมต้องมาเล่นแบ็กซ้ายให้ทีมด้วยอะไรแบบเนี้ยมันไม่ใช่อ่ะนะครับแล้วคุณหลุดแบบนี้พอมันย้อนมาปุ๊บบอลถึงคดีมันหลุดแบบมันเดี่ยวอ่ะนะครับก็แล้วโอนาน่าก็ดูแล้วแบบเสียความมั่นใจไปแล้วอ่ะ ตั้งแต่ช็อตที่แบบเสียจุดโทษอ่ะทำเพื่อนโดนใบแดงอ่ะ เหวอแล้วเอางี้ใช้คำนี้แล้วกันเหวอแล้วโอนาน่า น่าจะทำอะไรก็พลาดหมดแล้วอ่ะผมมองนะมันพลาดหมดแน่ๆถ้าอย่างนั้นอ่ะ แล้วถามว่าไอ้กองหน้าหรือเกมรุกที่เราพยายามจะเล่นกันการต่อบอลที่เราพยายามจะใช้กันแท็กติกที่วางมาพลังงานของฮานิบาล ริชบี้กับเมสันเมาส์ฮอยลุนที่ยิงได้2ประตู คาเซมิโร่ที่สกรีนได้ดีวันนี้ โอเคแต่จ่ายบอลอาจจะได้เสียเยอะไปหน่อย มันมีมุมที่จะชนะตั้งเยอะผมบอกให้คือในแง่ของ ตั้งแต่ลูกแรกเลยนะตั้งแต่แรกเลยในแง่ของพลังงานอะ เมสันเมาส์กับฮานิบาลริชบี้นี่แม่งคือช่วยทีมเยอะมากครับ และแทนที่จะได้มาคุยเรื่องแบบพัฒนาการของน้องหรือพัฒนาการของตัวเมสันเมาส์ที่ขึ้นมาแล้วเอ้ยตั้งแต่เข้ามาสู่ทีมแล้วมันค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ย คุณไปแบบ เนี่ยการหาพื้นที่ของเมสันเมาส์ในการ drop ลงมารับบอลจากคาเซมิโร่ในการหาพื้นที่แดนหลังกาลาตาซารายบีบขึ้นสูงมาพื้นที่แดนหลังกาลาตาซารายแดนกลางอ่ะพื้นที่หลังแดนกลางของกาลาเนี่ย โอ้โหพื้นที่บานเบอเลยครับผมก็งงไงบางครั้งผมก็รู้สึกแบบเฮ้ยบางทีเราน่าจะทำประตูได้ดีได้เยอะกว่านี้เพราะว่าก็คุณดูดีอย่างเงี้ยแรชฟอร์ดสลับกับฮอยลุนแรชฟอร์ดไปยืนหน้าเป้าฮอยลุนออกซ้ายเข้าช่อง half space ไป แล้วไปกระชากบอลไปเองอ่ะขึ้นไปขนาดเนี้ยฮอยลุนวันนี้มันโคตรดีเลยนะครับแบบดีแบบดีขึ้นเรื่อยๆจริงๆเนี่ยแล้วลูกเนี้ย cut back กลับมาเป็นบรูโน่ที่ยิงเบาไปอ่ะโอเคไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ดูเฮ้ยดูดีเปิดมาแบบดูดีนะครับเซตบอลแดนหลังเฮ้ยเซตได้โอเคนะมีผู้รักษาประตูถึงเขาจะ press มาคาเซมิโร่ก็ยังโอเค แบบสลัดตัวประกบมาแล้วก็มารับบอลได้โอเค นะครับ คือมันดูแบบอ่ะก็แก้กันขึ้นมาได้อ่ะไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาแถมเจอพื้นที่ว่างตลอดผมไม่บอกไงว่าเจอพื้นที่ว่างวันนี้กาลาเจอพื้นที่ว่างเยอะมากครับปล่อยพื้นที่ว่างไว้เยอะมากเลยครับเนี่ยด้านหน้าเนี่ยไม่มีใครเข้าเลยคือแบบขึ้นเกมแมนยูขึ้นเกมง่ายมากๆบอลแทงเข้า pocket ก็มีให้เห็นด้วย บอลแทงเข้า pocket ก็มีเฮ้ยผมก็มองว่าคุณเล่นตามแท็กติกแบบในที่ควรจะเป็นในจุดที่มันเล่นดีก็เล่นดีเลยครับเอาบอลเข้าจุดอันตรายแต่บอลสุดท้ายมันยังไม่ดี คือแมนยูทำโซน2โซน3ได้ใช้ได้แล้วในแง่ของเกมรุก แต่ยังทำโซนสุดท้ายนี่ยังไม่เนียบแต่ก็ไปปรับกันสิเพราะมันเหลือแค่โซนสุดท้ายใช่ไหม แต่คำถามคือไอ้ปัญหาที่มันก่อตัวหนักมากๆเลยก็คือปัญหาเรื่องการ transition เกมรับหรือเมื่อเราเสียบอลน่ะแล้วเราต้องเปลี่ยนจากรับจากเล่นเกมรุกอยู่อะไปเล่นเกมรับเนี่ยตรงเนี้ยผมว่ายังมีปัญหาอยู่เยอะ แล้วบอลมาโซนอย่างเงี้ยครับด้านหลังขึ้นมาแทง vertical ขึ้นมาให้ฮานิบาลใน pocket และพื้นที่ก็โคตรเยอะ แล้วฮานิบาลทำไงครับทำเรื่องที่ควรทำครับ มองหาพื้นที่ต่อไปถูกไหมฮันนิบาลก็มองหาผมพูดเสมอเลยเวลาเล่นเกมรุกอะคือคุณไม่ต้องคิดซับซ้อนคุณไปที่พื้นที่ว่างแล้วตัวเนี่ยมันก็ต้องเข้าใจกันว่าเพื่อนได้บอลในพื้นที่ว่างคุณก็ต้องโจมตีพื้นที่ว่างถัดไปลูกนี้ครับฮันนิบาลรับบอลในพื้นที่ว่างใน pocket แล้วเพื่อนจ่าย vertical มาดีมาก แล้วบรูโน่ก็เติมทางขวาในตำแหน่งของตัวเองวันนี้ที่เป็นตำแหน่งปีกขวาถูกไหมแล้วบรูโน่เข้าพื้นที่ว่างต่อไปฮันนิบาลก็จ่ายต่อออกไปให้บรูโน่ถูกต้องถูกต้องถูกต้องมันมีข้อดีเว้ยมันมี play ที่ดีอย่างนี้แล้วกัน มันมี play ที่ดีมันมีเรื่องที่ดีในสนามครับแต่เราแทบไม่ได้พูดถึงเรื่องพวกนี้เพราะว่าโอ้โหมึงมาสร้างดราม่ากันซะอย่างนั้นนะท้ายเกมแล้วคำถามคือจบเกม 3-2 ไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องสำคัญในการพัฒนาทีมแต่ในแง่ของแฟนบอลใครจะสนครับถามจริง แล้วยังไงอ่ะพี่อ้ำ แล้วยังไงอ่ะอ้ำส่งบอลเข้าพื้นที่ว่างแล้วยังไงแพ้ 3-2 แบบที่ผู้รักษาประตูแบบที่กองหลัง รั่วสุดๆและแบบที่ผู้รักษาประตูอยู่ๆก็สร้างงานให้เพื่อนโดนใบแดงฮัลโหล ปัจจัยสำคัญมันคือเรื่องนั้นไง การสกรีนการยืน 4141 นะครับเนี่ยเป็นตัวไล่พลังงานทั้งนั้นครับที่ผมขีดไว้เนี่ย4คน นะครับแรชฟอร์ดซ้ายสุดนะครับกลางเป็นเมสันเมาส์คู่กับฮานิบาล เมชบี้ขวาเป็นบรูโน่คือเรื่องเด่นคือคุณมีพลังงานแล้วคุณบีบเข้าไปคุณไล่ไปกาลาตาซารายแม่งขึ้นแบบ set up build up จากแดนหลังไม่ได้เตะยาวอย่างเดียวอ่ะก็เตะขึ้นมาอ่ะแล้วก็ กลับเอากลับมาบุกนะครับ เนี่ยการเซตบอลจากแดนหลังแล้วก็ทำได้ดีนะครับนะ จะบอกว่าเป็น3-2-2-3 ก็ได้นะครับเพราะว่าอัมราบัตกับคาซิมิโร่ก็จะยืนในลายใกล้ๆกันนะครับแต่ในขณะที่บางหลายครั้งที่อัมราบัตลงมาลูกนี้ผมชอบมากเพราะอัมราบัตลงมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับไง แล้วลงมาสวมบทบาทเซนเตอร์ตัวกลางเพื่อช่วยเซตบอล นะครับลูกนี้ก็เซตบอลกันขึ้นมาได้ปกติทางดาโลก็ดันสูงขึ้นมายืนข้างทางคาซิมิโร่ก็เป็น 3-2-2-3 นั่นแหละนะหรือ 3-2-5 ก็เซตบอลกันได้นี่ก็เอาขึ้นไปได้เลือกจ่ายไปใน play เลือกจ่ายไปในพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่ว่างก็ทำได้นี่นะครับไม่ใช่บรูโน่จ่ายเสียทุกลูกนะผมถึงบอกไม่ได้เสียทุกลูกนะจ่ายดีก็มี จ่าย killer ดีๆก็มีหรือจ่ายเปลี่ยนแดนดีๆก็มีเนี่ยจ่ายไปพื้นที่ว่างที่มันสวยนะแต่บอลต่อไปอาจจะได้หรือไม่ได้อันนี้ไม่รู้นะครับแล้ววันนี้แรชฟอร์ดก็ปรับสมดุลตัวเองมากๆในการมาแทงบอลให้เพื่อนเนี่ยใครสอดเข้ามา underlap วิ่งด้านหน้าหรือ overlap วิ่งด้านหลังแรชฟอร์ดก็ปล่อยบอลปล่อยตลอดบางทีผมยังรู้สึกเลยปล่อยมากเกินไปคือมัน balance ไม่ได้ว่าจะปล่อยหรือจะกระชากอ่ะเข้าใจไหมคือแบบอยากจะให้มี combination ทั้งคู่แต่ยังหา mindset เขายังหาความสมดุลไม่ได้คือตอนนี้ก็เลยให้ priority หรือให้ความสำคัญไปที่เรื่องการจ่ายบอลให้เพื่อนก่อนเหมือนโดนย้ำมาเรื่องการจ่ายบอลให้เพื่อนกลายเป็นว่าทุก play แรชฟอร์ดแม่งจ่ายอย่างเดียวแล้วจ่ายให้เพื่อน นะครับแล้วบอลยกมาของคาเซมิโร่ก็เสียดายที่ทางฮันนิบาลริชมี่นั้นพักอกแรงไปนะมันเลยไม่ได้แบบจับแล้วยิงอ่ะนะมันกลายเป็น ป้านแบบกว้างออกด้านข้างนะครับก็เลยต้องแก้ นะครับเนี่ยแทงทุกลูกแรชฟอร์ดนะใครเติมขึ้นมาเมสันเมาส์เติมขึ้นมาแทงนะครับแล้วมารอ cut back นะครับเกมสวนกลับนะ quick transition ก็มีให้เห็นนะครับแล้วขึ้นมากันขนาดนี้5คนในภาพนี้ผมหมายถึง5-4แล้วนะครับเพราะมิดฟิลด์ตัวกลางหลุดไปแล้วถูกไหม มีตัว 5 ต่อ 5 ก็ยังได้อ่ะผมรู้สึกโอเคอ่ะแบบกับทรงการเล่นกับ shape กับการวิ่งดึงกองหลังไปของฮอยลุนแบบเนี้ยวิ่งเข้าตรงกลางระหว่าง2เซนเตอร์เงี้ยมันควรจะทำให้คุณเล่นเกมรุกง่ายเว้ยหลายๆครั้งอ่ะ บอล killer ของ คาเซมิโร่ที่มันจังหวะเดียวแล้วมันดีก็มีครับอย่างลูกเนี้ย มันก็คือบอลของคาเซมิโร่เทพๆอ่ะนะครับที่แบบ วางให้เมสันเมาส์แบบไกลๆอะไรอย่างเงี้ยนะลูกแบบไฮไลท์แล้วลูกนี้ก็เป็นประตูด้วยก็คือมาจากคาเซมิโร่ไปแรชฟอร์ดแรชฟอร์ดเปิดมาให้ทางฮอยลุนเข้าชาร์จเปรี้ยงนะครับนำ 1-0 อย่างสวยเลย ถูกไหมครับ มันดีแล้วแล้วเมสันเมาส์เนี่ยโอ้โหจ่าย through pass อ่ะจ่ายบอล through pass บอลทะลุช่องไกลแบบระยะไกลมากเลยปั่นเท้าขวาด้านนอกอะไซก้อยอ่ะ ให้ฮอยลุนวิ่งใส่นะผู้รักษาประตูก็พุ่งออกมาก็ก๊กกักก๊กอ่ะไม่เป็นประตูไม่เป็นไรแต่มันแบบมันเห็นมิติบอลไงว่ามันมีการสร้าง มาจากคนอื่นบ้างนะครับแล้วกำลังจะเล่นเกมลูกอยู่ดีๆเนี่ยมันเจอลูกเดียวเนี่ย ตุ้งแนวตุ้งแนวเข้าผมนี่แม่ง อะไรวะ ถ้าผมเอาตัวเองออกสักนิดนึงคุณดูดิ ในรูปนี้คุณดูดีๆนะพื้นที่แม่งเยอะมากๆครับฮอยลุนปล่อยบอลต่อไปให้แรชฟอร์ดแรชฟอร์ดกระชากออกปีกในพื้นที่วงกลมด้านบน เมสันเมาส์เติมเข้ามาตรงกลางสอดเข้ามาด้านหลังแบ็คพื้นที่วงกลมตรงกลางหรือ half space ฮานิบาลเมรชบี้ยืนอยู่สอดอยู่ด้านหลังระหว่างกองหลังคู่เซนเตอร์พื้นที่ตรงด้านขวา หรือจะขวาสุดมาบรูโน่ก็ได้คือมันมีพื้นที่เยอะมากกาลาตาซารายไม่ได้เล่นเกมรับดีเลยครับ แต่เกมลุกเราเนี่ยมันทิ้งโอกาสไปเองเยอะมันเลยยิ่งน่าเสียดายไงมันเลยยิ่งลุ้นว่าโหพื้นที่เยอะแต่ยังทำไม่ได้เว้ยยังทำไม่ได้แต่หลายหลายคนเนี่ยเขามีความเข้าใจให้ทีมนะว่าโอเคแบบอ่ะเริ่มจะเห็นการจ่ายแล้วเว้ยเริ่มจะแบบเห็นอะไรที่มันพัฒนาขึ้นเว้ย แล้วเขารอประตูไปรอประตูมาเนี่ยแรชฟอร์ดมันเริ่มจ่ายเว้ยคุณดูดิอย่างเงี้ย แรชฟอร์ดมันจ่ายเอา underlap มาไปอัลบัตมาเติม cut back มา cut back มาข้างในแมนยูมี4นะเซนเตอร์ไอ้กองหลังคู่แข่งมี3เพราะตามอัมราบัตไปคนนึงถูกไหม ถูกไหมครับเนี่ยมันก็น่าเสียดายที่ลูกนี้เสียดายก่อนหมดครึ่งแรกเนี่ยไม่ได้ประตูเพราะว่าเมสันเมาท์โชคร้ายยิงไปโดนฮานิบาลฮานิบาลก็ทำอะไรไม่ได้ครับยืนตรงนั้นแล้วยิงมาโดนเขาก็จบ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราให้ตะลูแล้วมันดูมี ลุ้นอะลุ้นว่ากำลังเข้าใกล้ประตูขึ้นนำกำลังเข้าใกล้ประตูขึ้นนำมากขึ้นเรื่อยๆมีสัญญาณมาตั้งแต่ครึ่งหลังแล้วครับ มีสัญญาณมาตั้งแต่ท้ายครึ่งแรกแล้วโทษทีพูดผิดแล้วส่งฮานิบาส่งเอาฮานิบาลออกเอาเอริกเซนลงมาพอเอริกเซนลงมาบอลมันข้ามโซนเร็วมากข้ามโซนข้ามโซนบอลตัวรุกเนี่ย5คนขึ้นมาขนาดนี้ข้ามโซนไปบรูโน่ นะครับ แต่เนี่ยมันก็จะมีจังหวะประมาณเนี้ยแบบเนี่ยดาโลเติมในพื้นที่ที่มันว่างคือคุณต้องผมว่ามันควรต้องไปต่อในพื้นที่ว่างแต่บรูโน่เลือกยิงด้วยซ้ายลูกนี้ปิ้นออกไปไหนไม่รู้อย่างเงี้ยก็น่าเสียดาย เนี่ยบอลอีริกเซนมาจังหวะต่อมา และลูกนี้ควรเป็นประตูขึ้นนำ 2-1 ที่สุดเลยตั้งแต่อีริกเซนลงมา ถูกไหมครับบอลดาโลเข้ากลางมาแทงมาสวยนะดาโลไม่ใช่ไม่ชมดีลูกนี้สวยเลยเข้ามาดีแล้วอีริกเซนเนี่ยเขาไม่จับบอลเลยคือเขาไปเนี่ยบอล one touch เหมือนกันแต่เป็น one touch ที่แน่นอนกว่าคาซิมิโร่มั้งนะ one touch แบบเสียน้อยกว่าอารมณ์อย่างเงี้ยเสียน้อยกว่าแบบอ่ะไปต่อที่แรชฟอร์ดหลุดครับหลุดเลยคุณเห็นภาพนี้ผมว่ายิง 100% เลย ใครว่ายิงพิมพ์10มา หรือเพราะคุณดูบรูโน่ดิบรูโน่อยู่นี่นะ เพิ่งเลยครึ่งสนามมาใครจะคิดว่าแรชฟอร์ดจะจ่ายครับในมุมผมอะถ้าเป็นแรชฟอร์ดปกติยิงไปแล้วครับแต่นี่คือแรชฟอร์ดที่ปรับสมดุลจนเสียสมดุลอยู่ตอนนี้หาสมดุลใหม่ก่อน นะครับหลุดไปขนาดนี้เลือกดึงไว้จนรอให้บรูโน่มาจะเอาชัวร์นะครับ นะครับแล้วจ่ายบอลเสียก็ หงุดหงิดแต่แรชฟอร์ดก็คงหงุดหงิดสุดเลยครับแต่ก็ให้กำลังใจนะให้แรชแบบหาสมดุลให้เจอ นะครับ ฝากกดแชร์ฝากกดกระทืบไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้หน่อยขอกำลังใจหน่อยครับช่วงนี้จะแฟนลิเวอร์พูลเข้ามาสมน้ำหน้าจะแฟนอาร์เซนอลที่เขาตามเข้ามาให้กำลังใจผมจากบิ๊กซิกนะครับหรือจะแฟนแมนยูด้วยกันเองเนี่ยนะ ขอแล้วกันนะครับกดไลค์ให้นิดนึงแล้วกันเหนื่อยมากเลย เหนื่อยจริงเหนื่อยจริงเหนื่อยจังเลยนะครับเหนื่อยจริงเหนื่อยจัง